สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grow RPG นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ถือว่าเป็นการเลือกตัวเลือกอีกแล้วนะครับ คือเป้าหมายของเราเหมือนเดิมเลยครับ ทุกอย่าง Level Max นะครับ แต่คราวนี้มากับโจมตีจอมมารนะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามไปพร้อมกันแล้วกัน Have fun together let's go อ่ะธรรมเนียมของเรานะครับ อ่าไล่ตั้งแต่อันแรกขึ้นมาเลย เรียงมาเรื่อยๆนะครับ โอ้เรากดอันนี้ไปต้นไม้ปุ๊บจอมมารกระโดด <laughs> พื้นขยายเลยนะครับ โอ้ต่อมาเลือกบันไดต้นไม้ก็ level up นะครับต่อมาบ้าน บ้านเลเวลหนึ่งโหแผ่นดินขยายหมด อ่าก้อนหิน อืม มี level up นะครับ บางอย่างอ่ะ หีบสมบัติเข้าไป โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ level up โอ้ โอ้ จอมมารพ่น slime มาแล้ว <laughs> น่าจะเป็นแบบพวก monster อะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะปราสาทโอ้โห มาอีกก้อนแล้วนะครับ slime มาอีกก้อน เฮ้ย monster level up แล้วนะครับ ผืนน้ำหน่อย โอ้ น้ำเต็ม อ่ามีการขนไม้นะครับตรงนี้ ไม้อีกก้อนแล้วนะครับ โหสามก้อนเลย โอ้โห มาโจมตีเลยเหรอ พระราชาสู้เขา โอ้ยพ่นไฟ อ่า เรียบร้อยเลย ปราสาทพังทลาย เสียหายเลยนะครับ ปราสาท เอ้า จมน้ำไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยเลย โอ้ น้ำ level max นะครับ แล้วก็ก้อนหิน level max นะครับ แล้วก็หีบมีสามอันนะครับ level max นี่โจมตีอยู่ เฮ้ย ได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญ เออ level up เข้าบ้าน ไปซื้อหัวใจ ได้มาสี่หัวใจเหรอ แล้วไปทำไงต่อสู้ โห ตายดิ เออ game over เลยนะครับ อ่ะ reset ใหม่นะครับ ตอนนี้มีสามอันนะครับ ถือว่าโอเคเลย ได้เวลาลุยต่อ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่า เรากดปุ๊บ จอมมารเขาจะทุบอันนี้นะครับนะลองอันนี้ก่อน พอเมื่อกี้ตรงนี้คว่ำนะครับ ไม่ใช่คว่ำดิ จมน้ำนะครับ ปราสาทเลย จะได้ level up เยอะๆนะ เออ มาอีกอัน แล้วก็เอา เอาป่าป่าป่า แล้วจอมมารก็จะทุบ อ่า ทุบพื้นแยกแล้วเราก็เอาน้ำแช่ลงไว้ เออ ขึ้นมาสี่ เอาอะไรอีกอะเอาบ้านบ้านบ้าน ปราสาทเราขึ้นมานะครับ level up โอ้ย จอมมันมันเสกลูกกระจอกมาแล้วนะครับ บันไดบันได เออ level up มาอีกก้อนแล้ว หีบหีบหีบ โอ้ยก้อนที่สามแสดงว่าไอ้นี่ level up นั่นไง แล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะไปโจมตีปราสาทนะครับ เฮ้ยตอนนี้เรามีทหารมาด้วยนะครับ จะสู้ได้ไหมเนี่ย เอ้ยมีพระราชา เออ ว้า เอ้ย เออ เรียบร้อยเลย โดนช็อต โดนช็อต อ่ะแล้วอันสุดท้ายก้อนหินนะครับ นี่ไงทหารลง ลงบันได โอ้ รอบนี้มีแม็กหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แม็กสี่ โอ้ย โอ้ ได้กุญแจมาด้วยนะครับ เข้าไปที่บ้าน ซื้อดาบ นี่ไง ขึ้นปราสาทแล้ว ขึ้นปราสาท โอ้ย ได้ชุดเกราะมานะครับ ได้เหรียญมาอีกแล้ว โอ้ย ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ โอ้จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้ game over <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ มา เมื่อกี้เรา level max ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมว่าเราเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีแล้ว อ่า เริ่มจากบ้านแล้วกัน นะครับ เออ พอมีบ้านแล้วก็มีต้นไม้นะครับ พอเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามีการขน บ้านขนไม้เข้าบ้าน อืม แล้วก็อ่ะปราสาทนะครับ level up ค่อนข้างดีนะครับ โอ้โห พอ เดี๋ยวจอมมารจะถล่มไปหนักกว่านี้นะฮะ อุ้ย แปลกใหม่ แปลกใหม่ ก้อนหิน เฮ้ย มีดอกอันนี้ลงมาด้วยนะครับ มาแล้วหนึ่ง เออ มีทางข้ามให้ด้วยนะครับ level up level up นะ ทางลง ทางลง เอ้ย มีเรือด้วยนะครับ มีเรือ โอ้ อันนี้ level up เต็มนะครับ หลังจากนั้นก็ไปโจมตีปราสาท ทันไหมเนี่ย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้หรือเปล่า <laughs> ยังสู้อยู่นะครับ โอ้ นี่ไง ราชาเสก แล้วก็ได้ก้อนลูกแก้วกลับมานะครับ หลังจากนั้นก็หีบสมบัติอันสุดท้าย เฮ้ย มีคนไปตัดไม้ เป็นฟืนตัดไม้นะครับ อันนี้ไปซ่อนไว้เหรอ ไม่ใช่ <laughs> Level up level up โอ้ max หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ max หกแล้ว แสดงว่าสองอันนี้อาจจะสลับกันนะครับ อ่า แน่นอน อ่า เรามาดูตัวละครหลักของเรานะครับ โจมตีละ เข้าไปหาพระราชา โอ้โห บาดเจ็บ บาดเจ็บ โอ้ถ้าสามสิบบาทไปทางนี้นะครับเออ ล่องเรือ เอ้ย ไดนาไมต์เหรอ ไปเอาไดนาไมต์ <laughs> โอ้ชุดเกราะนะครับ นี่ ฟาดเลย ได้ใจขึ้นมาหนึ่งนะครับ ลง ไปเอาอาวุธ แล้วก็กุญแจเปิดอันนี้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เหมือนเดิม อ่าเจอไอ้ตัวนี้นะครับ ไหวไหมเนี่ย เออ เรียบร้อยนะครับ game over นี่นี่อีกนิดเดียวนะครับ จะเต็มละ ผมว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับอีกนิดเดียว ตะกี้เอ่อที่จำได้ก็คือเริ่มจากบ้านก่อนนะครับ อ่า พอบ้านเสร็จแล้วก็จะไปต้นไม้นะครับที่ผมกดตะกี้ บ้านต้นไม้ แล้วก็ปราสาทนะครับปราสาทเออ บ้านต้นไม้ปราสาท แล้วก็น้ำนะครับ บ้านต้นไม้ปราสาท แล้วก็อันนี้ครับ ตึกสามชั้นเลย เออ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ เราวางไว้ก็คืออ่าหินเออใช่ไหมเนี่ย บันได หรือสมบัติก่อนไม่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 นี่นะครับ หินก่อนนะครับหิน แล้วก็ตามด้วยสมบัตินะครับแล้วก็บันไดนะครับ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแม็กแน่นอน มาละสมบัติ ถ้าไม่แม็กสองอันนี้ก็น่าจะสลับกันนะครับ แน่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  โอ้โหอัพแบบรัวๆอ่ะได้เวลา โจมตีปราสาท เออทหารโดนพ่นไฟแล้วก็หายนะครับพระราชาก็ซัดต่อนะครับ อืม เสก เสกสายฟ้า <laughs> เรียบร้อยแล้วก็กระเพกเข้าปราสาทนะครับอ่าสุดท้ายก็คือบันไดนะครับ อ่าแล้วก็มีคนไปทำ เขาเรียกว่าโรงถ่าน หรือเปล่า นี่ไง รอบที่แล้วนี่ อันนี้มันไม่ไม่เต็มนะครับ เราก็เลยได้เกาะลดไปหนึ่งขั้น โอ้ นี่ไง อันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ได้ดาบมาแล้วก็มาโจมตี monster ดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะครับได้เหรียญมา อ่ะหลังจากได้เหรียญปุ๊บเราก็จะแล่นเรือนะครับ อ่าแล่นเรือ แล่นเรือเพื่อไปเอาไดนาไมต์ ต้นไดนาไมต์ <laughs> ต้นระเบิดนะครับ แล้วก็ไปเอาเกาะขั้นขั้น max นะครับ เออนี่เกาะขั้น max แล้วก็โจมตี เรียบร้อย แล้วเรา level up ด้วยนะครับ ลงบันไดเพื่อไปเอา item เพิ่มเติม เนี่ยคือผมอยากรู้เนี่ยตอนนี้มัน level max หมดแล้วมันจะรอดจากไอ้สัตว์ประหลาดไปยังไงนะ เพราะเราสู้ไม่ได้นะเห็นไหมเออ มันพอดีไหมไม่มันจะพ่นไฟ เออเนี่ย เอ้ย พระราชามาช่วย เออ โอ้ยโอ้โหพอได้ปุ๊บอันนี้ level max เลยนะครับ เออเอาดาบทอง มาดาบทองมาสู้กับราชาปีศาจนะครับ โหเราจะสู้ยังไงนะ ทันไหมเนี่ย เอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่เราตีทีละสอง ปึ๊บ หนึ่งโอ้โหลดหนึ่ง สอง โอเคพอดี เรียบร้อยนะครับคอนเกรส เหมือนตีพาเลทเลย <laughs> โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับรอติดตามนะครับว่าเกมใหม่จะเป็นเกมอะไร สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye bye แล้วเจอกัน โอ้ max หมดเลย โคตรเท่